เมื่อก่อนเราเคยวางแผนว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้ ตรงที่แห่งนี้ แต่ในสถานการณ์ วางแผนวางอนาคตว่าเราจะอยู่ตรงนี้ จะทำสวนทำผักนู่นนี่นั่นอยู่ตรงนี้ วางแผนไว้ว่าเราจะเฒ่าจะแก่อยู่จุดจุดนี้ แต่ในที่สุดเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ในเมื่อดวงชะตาฟ้าลิขิตให้เราต้องแยกออกจากบ้านนี้ไป ถามว่าเราคิดถึงไหม คิดถึง เราอยากอยู่ไหม อยากอยู่ แต่ว่าสิ่งแวดล้อมสถานการณ์บีบบังคับให้เราต้องจากไป เราต้องออกจากไป เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องเดินออกจากไป เพราะว่าบนโลกนี้ ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรที่มั่นคง ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ไม่มีอะไรที่เป็นของเขา ทุกๆอย่างล้วนแต่มีเวลาของมัน ต่อให้เรารักแค่ไหน หึงหวงแค่ไหน เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องจากไป นี่แหละคือสัจธรรม สัจธรรมของมนุษย์ ไม่ว่าต้นไม้ผลไม้ผักหญ้าทุกๆชนิด เมื่อถึงเวลามันก็ต้องร่วงโรยไป ไม่ได้แตกต่างอะไรกับมนุษย์ของเราเลย ต่อให้เรารักมากแค่ไหน เมื่อถึงเวลา ต่อให้เรารักมากแค่ไหน หึงหวงแค่ไหน ถ้ามันไม่ใช่ของเรา พอถึงเวลา เราก็ต้องจากมันไปอยู่ดี เพราะว่า ทุกคนพบเจอกันมันไม่ใช่สิ่งบังเอิญ แต่มันล้วนแต่เป็นพรหมลิขิต บางคนก็เข้ามาพบเจอกันด้วยเวรและกรรมที่สร้างกันมา บางคนก็คบกันมาด้วยบุญบารมีที่สร้างกันมา